สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพื่อนๆที่ เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ไปจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ จะเป็นชาวราศีตุลนะคะ นี้เป็นการดูดวงแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็จะอ้างอิงแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะรับชมเป็นแบบลัคนาราศีนะคะ หรือจะอ้างอิงแบบโหราศาสตร์ไทยก็ได้ตามที่เพื่อนๆสะดวกกันเลยนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่มันเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับชมกันอย่างใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานกันก่อนเลยนะ เจ็ดใบนะคะ โอเค ตัวตนของคุณในช่วงนี้เรื่องของการเงินการงาน Seven of Cups นะคะ อืม คุณเนี่ย มีเป้าหมายนะคะ มีความหวัง มีความอยากได้ นั่นนู่นนี่ในชีวิตเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดความต้องการอะไรต่างๆในชีวิตนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่จัดระเบียบความคิด เรียงลำดับความคิดอยู่นะคะ The World ค่ะ Page of Wands The Hangman Three of Swords Five of Wands นะคะ ปิดท้ายด้วย Ace of Swords นะคะ ดูแล้วเนี่ยในสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ ที่มีอยู่ในหัวนะ เอ่อ แต่คิดว่า เอ่อ คุณเนี่ยต้องการเวลานะคะ ที่จะทบทวนอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ หาหนทางศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะในช่องทางนะคะในสิ่งที่คุณอยากจะทำความเป็นไปได้การลงมือทำต่างๆเหมือนว่าคุณต้องการที่จะใช้เวลาตรงเนี้ย อยู่กับตัวเองให้มากเพื่อที่จะวางแผนในชีวิตนะคะอืมไพ่แนะนำให้คุณน่ะลองใช้เวลากับตัวเองอยู่ในพื้นที่กับตัวเองแล้วก็ดูซิว่าคุณต้องการอะไรมาก่อนลำดับแรกในชีวิตนะคะแล้วหลังจากที่คุณได้ทบทวนตัวเองเนี่ยในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคุณจะได้เริ่มต้นนะคะคุณจะได้รับข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการเดินทางนะคะการงานนะดูแล้วเป็นข่าวดีด้วยนะคะอ่า ก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะอืม ตอนเนี้ย สภาวะจิตใจคุณนะเตยมองว่าคุณค่อนข้างที่จะอดทนนะคะมีเรื่องที่คุณกำลังรอคอยอยู่ด้วยความทุกข์ใจด้วยนะคะรู้สึกอึดอัดเอ๊ะเมื่อไหร่ข่าวสารมันจะมาสักทีนะคะอึดอัดนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกกังวลใจผิดหวังนะคะเสียใจนะคะเพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของเอ่อสภาวะเศรษฐกิจนะคะหรือเรื่องของโรคระบาดหรือแม้กระทั่งคำพูดคำจาของคนรอบๆตัวคุณเนี่ยมันทำให้ใจคุณเนี่ยไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะคะอืมอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเตยมองว่าถ้าคุณน่ะเอ่อไม่ได้รับ เรื่องราวร้ายๆคำพูดร้ายๆพลังงานลบๆเข้ามาใส่ใจมากนะเตยมองว่าคุณจะผ่านไปได้นะคะเนี่ย Five of Wands ออกมาบอกว่าบางทีอ่ะบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันแค่อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลยนะคะบางทีไอ้ปัญหาที่มันมีอยู่ตอนนี้มันอาจจะเป็นเพราะปัจจัยรอบๆข้างคุณหรือเปล่าที่มันทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเอ่อวุ่นวายมากขึ้นนะคะไพ่บอกว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วยังไงในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี้ยชาวราศีตุลนะคุณจะได้ตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างกับชีวิตนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ราบรื่นไม่ได้ราบเรียบอะไรก็แล้วแต่แต่คุณจะหาทางแก้ปัญหาได้และเริ่มต้นชีวิตใหม่นับหนึ่งใหม่ได้นะคะอืมมองว่าอุปสรรคมีแต่คุณแก้ไขมันได้ทันนะคะสำหรับชาวราศีตุลก็ขอให้คุณน่ะเก็บพลังงานดีๆนะคะพลังงานบวกๆตรงนี้เอาเอาไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะลองไปปรับใช้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาขอ หนึ่งใบนะคะจาก Angel Answer กันบ้างนะคะ ขอหนึ่งใบให้กับชาวราศีตุลนะคะในช่วงของเดือน สิงหาคมนะคะเรื่องการเงินต่างๆนะ ขอ คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ Success เลิศมากเลยค่ะ ขอให้คุณจำไว้เลยนะคะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะไม่ได้ราบรื่น ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรใดๆเข้ามา แต่คุณสามารถแก้ไขและเริ่มต้นใหม่ได้ สิ่งสิ่งนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ อ่ะ มาดูกันที่ Moonology หนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคม ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ Work through your fears อืม ไม่ต้องไปกลัวค่ะ ต่อสู้กับความคิดลบนะคะ ต่อสู้กับความกลัวทั้งหลาย คำพูดของคนอื่นนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ แล้วก็วางแผนชีวิตของคุณดีๆนะคะ คุณจะทำมันได้สำเร็จนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะ ยังไง success แน่นอนนะคะ โอเค เรามาต่อกันที่ความรักนะคะ กันบ้างของคนโสดชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ มาดูกันภาพรวมความรักของคนโสดนะคะ จะมีใครเข้ามาบ้างไหมเอ่ย สิบใบนะคะ โอเคค่ะ ราศีตุลคนโสด Queen of Cups ค่ะ อือหือ ช่วงนี้น่าจะ เอ่อ มีความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งละเข้ามาในจิตใจแล้วนะคะ ตอนนี้นะ เริ่มมีความชุ่มชื่นในจิตใจนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มีเข้ามานะคะ ดูแล้วก็ยังมีเรื่องของการดูดูท่าทีกันอยู่อะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่ Seven of Swords นะจ๊ะ ช่วงนี้ปากไม่ตรงกับใจด้วยนะคะ <laughs> อาจจะมีในเรื่องของการแอบชอบใครสักคนหนึ่ง Three of Cups นะคะ อืม Five of Pentacles King of Pentacles Eight of Wands The Fool Two of Pentacles นะคะ Eight of Swords แล้วก็โอ้ ปิดท้ายด้วย Eight of Cups ค่ะ เอ๋ โอเค เรามาดูกันก่อนนะคะ ที่ผ่านมานะคะสำหรับคนโสดชาวราศีตุลนะ เตยมองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินในเรื่องของตัวเองซะมากกว่า เอ่อถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณยังไม่ได้ เอ่อคิดว่ามันจะต้องลงหลักปักฐานกับใครขนาดนั้น เพราะถ้าจะมีจริงๆอ่ะ มันจะต้องเป็นอะไรที่ เอ่อลงหลักปักฐานได้อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยค่อนข้างที่จะใช้ ชีวิตแบบโลดโผนนะคะ ไม่ค่อยได้แบบว่าซีเรียสกับในเรื่องของของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ แต่ช่วงเนี้ยตอนเนี้ยเตยมองว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วล่ะนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายเลยทีเดียวล่ะนะคะ ตัวคุณเองอ่ะน่าจะมีในเรื่องของเอ่อการเงินด้วยนะคะที่เข้ามา หรือตัวเขาเนี่ยจะมีความไม่ชัดเจนให้คุณในตอนนี้อยู่ก็ได้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการสับรางนะคะกำลังคิดทบทวนอยู่ว่าเอ๊ะจะเลือกใครอะไรอย่างไรนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวแล้วกับคนคนนี้นะคะ มีความรู้สึกชอบรู้สึกดีๆด้วยนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ ถูก สื่อสารแสดงออกมานะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากจะรอดูท่าทีเขาอยู่นะคะ ก็เลยอาจจะอยู่ในจุดที่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้ถูกพัฒนาอะไรไปไกลมากนักนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็คิดว่าอ่ะโอเค ก็ ใช้เวลาละกันอะไรแบบนี้คุณก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้น เพราะคุณก็อยากจะดูท่าทีเขาด้วยนะคะ ในในความไม่ชัดเจนตรงนี้ก็อยากจะใช้เวลาดูดูเขาไปก่อนด้วยนะคะ เอ่อ แต่คิดว่าในอนาคตในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับความรักของคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลนะ เอ่อ เตยมองว่าคุณเนี่ย จะให้ความสำคัญในเรื่องของการงานเพื่อนฝูง การรักตัวเองมากกว่า อืม เพราะว่าเตยมองว่ามีคนเข้ามาด้วยนะคะ มีคนเข้ามาด้วยไม่พอนะ แล้วก็มีเรื่องของการงานเข้ามาแล้วคุณมีความสุขกับกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ มีอาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานด้วยเข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ มีความสำเร็จในชีวิต มันก็เลยเหมือนเรื่องความรักเนี่ยคุณคุณไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือปัญหาในความไม่ชัดเจนของความสัมพันธ์เนี่ย คุณอยากจะเดินออกมาแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าความไม่ชัดเจนเนี้ยมันทรมานนะคะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตคุณนะคะ คุณมีความสุขกับเรื่องอื่นมากกว่านะคะ จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา ก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เออ งั้นถ้าอย่างนั้นอะไรที่มันไม่ชัดเจนอ่ะ ฉัน ฉันละทิ้งมันไว้เบื้องหลังดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ดูแล้วเป็นลักษณะของการที่รักตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับ เอ่อ เพื่อนฝูงนะคะ อขอหนึ่งใบจาก Angel Answer ให้กับคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ อุ๊ปส์ โอเค นี่ Ask for help from others ค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเยียวยาจิตใจคุณสักนิดหนึ่งนะคะ แต่มันก็ดูไม่ได้ดราม่าอะไรมากมายขนาดนั้นเตยมองว่าคุณเนี่ยเอ่อ move on ได้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณน่ะอยากจะเอ่อ เดินออกมาเงียบๆ แล้วก็ใช้เวลากับเพื่อนฝูงซะมากกว่านะคะ ขอ หนึ่งใบจาก Moonology นะคะ ให้ความรักของคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคม Have faith in your dreams ค่ะ อืม คุณนะคะจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เชื่อนะคะ อย่างมีความหวังในเรื่องของความฝันของคุณนะคะ ทุกถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิตนะคะ ก็ลงมือทำซะนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ลงมือทำเดินหน้าไปนะคะ เพื่อเป้าหมายของคุณนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเตยมองว่าให้คุณเนี่ยเชื่อนะคะว่าตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะมีความรักที่ดีคนรักที่ดีได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ก็ขอให้คุณเดินออกมาดีกว่านะคะ แล้วก็รักตัวเองซะนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ชาวคนโสดชาวราศีตุลนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆห่างไกลจากโรคภัยนะคะ ก่อนจะจากกันไปฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ โอเคเรามาต่อกันที่ความรักนะคะ ของคนมีคู่ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมกันบ้างนะคะ ขอสิบใบนะคะ โอเค มาค่ะ ใบแรกของคุณจัดเมนนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะคุณน่าจะอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจนะคะ ที่จะ เอ่อ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตหรือไม่ไปต่อกับอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมี เอ่อ การขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยชี้ทางแนะทางสว่างให้กับชีวิตด้วยอะไรแบบนี้นะคะ Page of Wands ค่ะ อืม Nine of Cups นะคะ Nine of Pentacles The Lovers Six of Wands King of Wands The Chariot นะคะ อืม Eight of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Cups ค่ะ อืม โอเค ที่ผ่านมานะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ชาวราศีตุลนะ เตยมองว่าคุณมีความรักดีๆ คนรักดีๆเข้ามานะคะ เออคนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นคู่ของคุณได้เลยนะ เออ มีความรักที่ดีให้แก่กันมากๆเลยนะคะ อืม แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีกันเลยส่งเสริมกันในเรื่องของการงานนะจ๊ะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เข้ามาแทรกตรงกลางระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีระยะห่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางกายนะคะ ระยะทางหรือจะเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะอ่ะตอนนี้นะคะ <laughs> ตัวตนของคุณนะคะ น่าจะ กำลังตัดสินใจจะพูดนะคะ หรือได้พูดไปแล้วด้วยแหละนะคะ กับกับคนรักของคุณนะคะ ตัวเขาเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของการที่อยู่ในสเปซของเขานะคะ อาจจะหมกมุ่นอยู่กันในเรื่องของเขาการเงินการงานนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณอาจจะมีการสื่อสารที่แบบว่า เอ้ย เดี๋ยวเราจะต้องมีการมาพบมาเจอมาพูดคุยสานสัมพันธ์อะไรยังไง อาจจะมีการเรื่องของการพูดคุยกันตรงนี้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ เพราะตัวคุณเนี่ยต้องการความชัดเจนและนะคะ อยากจะมีการสื่อสารกันว่า เอ๊ะ ถ้ามีระยะทางมาเกี่ยวข้อง เอ่อ จะ เดินทางมาเจอกันอย่างไรได้บ้าง อะไรแบบนี้ มีการตัดสินใจพูดคุยกันในจุดนี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเห็นนิ่งๆเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่วางแผนที่จะมาพบมาเจอคุณนะคะ ตัวเขาเองก็อยากมาพบมาเจอคุณนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเองก็กำลัง make money ในส่วนของเขาอยู่เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้คุณทั้งคู่ใจเย็นนะคะ ในการพูดการคุยกันนะ แต่ดูแล้วอ่ะคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกนะคะ แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของความใจร้อนสักนิดนึง เพราะว่าคนมันคิดถึงกันอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นก็ขอให้พูดคุยกันอย่างใจเย็น แล้วก็เข้าอกเข้าใจในสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ด้วยละกันนะคะ เอ่อ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะ เตยมองว่าคุณก็จะหาความสุขได้มากขึ้นจากการอยู่คนเดียวอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ อาจจะมีการ เอ่อ ดูแลในตัวเองนะคะ ในเรื่องของอาหารการกินอะไรต่างๆนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างมีความสุข แล้วก็รอคอยนะคะ ให้เขาเดินทางมาหรือ รอคอยการประกาศข่าวสารในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือหน้าที่การงานด้วยก็ได้นะคะ ดูแล้วเนี่ย เอ่อ รออย่างมีความสุขนะคะ แล้วเดี๋ยวอย่างไรนะคะ ไม่ว่ามันจะมีการเดินทางหรือไม่ได้มีการเดินทางในช่วงของเดือนสิงหาคมก็แล้วแต่นะคะ แต่มันจะมีการกระทำคำพูดอะไรที่สื่อสารกันอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณจะมีความสุขร่วมกันมากขึ้นนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนนะคะ ดูแล้วน่าจะได้พูดคุยกันอย่างแบบลงตัวมากๆเลย แล้วก็เหมือนมีการวางแผนที่จะเฉลิมฉลองกันในวันที่คุณทั้งคู่พร้อมที่จะได้มาเจอกันนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับชาวราศีตุลคนมีคู่นะคะ เตยมองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้อย่างมีความหวังมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่ไกลกันด้วยระยะทาง เตยก็ขอให้คุณทั้งคู่มีกำลังใจดีๆนะคะ เพื่อที่จะไปมอบให้กันละกันนะคะ จะได้อดทนรอคอยช่วงเวลากันอย่างมีความสุขนะคะ Angel Answer หนึ่งใบให้กับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมหน่อยค่ะ Success โอ้โห Success ออกมาอีกแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ในเรื่องของการเงินการงานนะคะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะคะเอ่อสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ทั้งงานทั้งเงินทั้งความรักเนี่ยแหละนะคะ ยังไงอ่ะมันจะประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลองกันแน่นอนนะคะ ขอหนึ่งใบจาก Moonology ให้กับคนมีคู่ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ Surrender to the divine นะคะ อืม ขอให้คุณเนี่ยเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าการที่คุณทั้งคู่เนี่ยได้มาพบมาเจอกันนะคะ ใน lifetime นี้นะคะ มันเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขามอบคนคนนี้ให้คุณ คนคนนี้สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมี ส่งเสริมกันเรื่องการงานการเงินได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าช่วงนี้สวดมนต์นั่งสมาธิขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย ก็จะดีมากๆเลย มันจะทำให้ตัวคุณทั้งคู่เนี่ยใจเย็นลงนะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ในระยะยาวนะคะ อืม ขอให้เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเข้าไว้นะคะ แล้วก็มอบพลังงานดีๆให้แก่กันนะคะ กับคนที่คุณรักนะคะ ขอให้คุณทั้งคู่นะคะ ได้พบเจอกันเร็ววันนะคะ อดทนรอคอยกันอยู่ ก็ขอให้ได้มาพบเจอกัน แล้วก็ห่างไกลโรคภัยด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ โอเค ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เตยฝากกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ